ผมจะต้องเกริ่นก่อนนะครับคอนเทนต์หลักของเราในวันนี้เนี่ยก็คือมันเป็นคลิปคลิปหนึ่งที่ถูกปล่อยออกมาแต่แค่เปิดมาเนี่ยผมก็รู้แล้วว่าคลิปนี้มีของจะเป็นยังไงนั้นมาดูกันเลยดีกว่าครับนี่คือผมคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนกับคลิปโปรโมโครงการ Smart Safety Zone นะครับ ตัดกี่คะแนนครับแชท อันนี้คุณรู้ใช่ป่ะว่ามันเป็น insert มันเป็นน่าจะเป็น green screen ตรงเนี้ยแล้วก็ตัด insert มาใส่เพราะว่านี่ไม่ใช่จอจริง ถูกป่ะบ้านี่ interface มันจะต้องจุดจุดจุดไม่จริงอะของจริงไม่ใช่อย่างนี้ <laughs> ของจริงไม่ใช่อย่างนี้นะครับแชทมันจะไม่ต้องมีแบบวุบวับวุบวับ แล้วก็คงจะไม่ติดแบบนี้ด้วยคือแม่งเปิดมาเนี่ยโดนตัดไปแล้วกี่แต้มไม่รู้นะ
ผู้กองครับ ระบบแจ้งเตือนพบรถจักรยานยนต์ต้องสงสัย มุ่งหน้าไปทาง
มึงว่าทรงผมคุ้นๆไหมแชท มึงว่า กูว่า ไอ้ที่เขาตามหากันอยู่อะ ไม่ใช่อยู่ในนี้หรอ กูว่าหน้าคุ้นๆมากเลย ที่เขาตามหากันอยู่อะ
สวนลุมพินีประตู 7 ครับ
ตรวจสอบพบรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยสีดำหมายเลขทะเบียน7ไก่ฝา177เพชรบุรี
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมู
7ไก่ฝา177
ลรถหมายเลขทะเบียน7กไก่ฝฝา177เพชรบุรีในระบบด้วยครับ
จืดๆอีกแล้ว
ตรวจสอบแล้วไม่พบหมายเลขทะเบียนในสารระบบค่ะ
เจ้าหน้าที่วิทยุครับ แจ้งตรวจสอบพบรถจักรยาน
นี่ ผมเนี่ยชอบคุณลุงวิทยุมากเลยนะ
ยนต์ต้องสงสัยสีดำหมายเลขทะเบียน7กไก่ฝฝา177เพชรบุรี ตรวจสอบในระบบแล้วไม่พบข้อมูลคาดว่าน่าจะเป็นทะเบียนปลอมให้แจ้งรถสายตรวจทุกคัน
เมื่อกี้ที่คุยกันไม่ได้ยินเลยดิที่เขารายงานอ่ะจอ7กไก่ฟฟ้า
ทำการตรวจสอบในพื้นที่ด้วยครับ
ทราบครับ ลุมพินีแจ้งลุมพินี20รถสายตรวจลุมพินีทุกคัน รับแจ้งพบจยต้องสงสัย
จยยนะ
จยสีดำหมายเลขทะเบีย
ที่นี่คือผมรู้เลยว่าเป็นตำรวจจริงเพราะว่าพูดว่าจยยนี่แหละ
น 7กไก่ฟฝา
กล้อง surveillance ครับ
อ๋อนี่คือสั่งพอโอเคดู
เพชรบุรีเข้ามาใน
ตรวจสอบบริเวณรอบๆสวนลุมพินีด้วย
ให้
ทราบครับ
ร4ตรวจสอบเวลานี้
-18โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับ แหม-20แชทมึงอย่าไปว่าเขาดิเขาจอดหน้ากล้องแล้วเป็นไรอ่ะ โยจ่า เฮ้ยศูนย์นี้เขาเพิ่งตั้งใหม่กล้องเขาก็ใหม่มึงอย่าไปว่าเขาดิว่าเฮ้ยเปิดของจริงกล้องเสียเฮ้ยนั่นมันศูนย์เก่ากล้องเก่าคนละงบประมาณศูนย์นี้กล้องดีแล้วไอ้สัตว์เขามี call center control center เขาก็ต้องรู้ดิวะเขาสอดส่องดูแลถ้ากล้องเขาพังก็จะทำงานยังไงพวกมึงนี่ เอาละครับ
ช่วยด้วยค่ะ โจรกระชากกระเป๋า
ไปครับ
ช่วยด้วยโจรกระชากกระเป๋าค่ะช่วยด้วย
วิ่งครับพี่
ใครก็ได้ช่วยทีค่ะ
อ่ะ อย่าขึ้นสะพานลอยนะเพราะถ้าขึ้นสะพานลอยอ่ะคุณอาจจะสะดุดสายไฟหรือไม่ก็เหล็กที่มันงอกออกมาได้โจรเนี่ยเขารู้นะเขาเห็นสะพานลอยเขาไม่ขึ้นนะครับ มีการโยนมีการโยน <laughs> แชทถามมอไซค์มึงไปไหน <laughs> ไม่มันต้องวิ่งดิมันต้องเป็นโจรวิ่งราวดิถ้าเกิดมันขึ้นมอไซค์มันก็เป็นโจรมอไซค์ราวดิไม่ได้ดิ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะถูกโจรขโมยกระเป๋าค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะถูกโจรขโมยกระเป๋าค่ะ
อ่ะ หน้ากล้องพอดี
ทิ้งรถหนี
อย่างนี้พวกเราก็อุ่นใจว่าถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในพื้นที่ของสน.ลุมพินีมันจะมีป้าย Smart Safety Zone 4.0 เนี่ยเพราะว่า Thailand 4.0 นะครับ ก็จะมีกล้องแบบนี้ก็ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้คุณก็ไปยืนหน้ากล้องแล้วก็ช่วยด้วยช่วยด้วยก็ได้ นะ <laughs> เช็ดโอ้ยอันนี้กูเซอร์ไพรส์มาก มีขอเอา โอเค ระบบแจ้งเหตุขอความช่วยเหลือ SOS Emergency Call บันทึกภาพตำแหน่งเรียลไทม์ขอความช่วยเหลือได้กดเพียงปุ่มเดียวเจ้าหน้าที่เห็นภาพ เสียงเตือน alert message มันจะเป็นเสาแล้วก็ให้เข้าไปกดเรียกตำรวจได้เลยเฮ้ยในอเมริกาก็มีนะแบบเนี้ยแต่อันนี้ smart กว่าเพราะว่ามีกล้องด้วยนะครับอ่ะไปดูกันต่อ alert กี่รอบลบไปเอา2คูณไป
พี่คะพี่ คะช่วยด้วยค่ะ
โย กล้องชัดมากอ๋อเจ้าหน้าที่ประจำ CCTV เนี่ยเขามีป้ายบอกมึงก็ไม่อ่านไงโอ้แต่ว่าพอกดปุ๊บขึ้นจอใหญ่เลยเหรอคือคุณมั่นใจได้แล้วนะสน.ใครอยู่ในพื้นที่สน.ลุมพินีเขาใช้กล้อง HD กันแบบนี้อยู่แล้วนะ ดีเหมือนกัน
สวัสดีครับสน.ลุมพิ
<laughs> ผมเห็นตัวละครคนนี้แล้ว แล้วผมสะดุ้งทุกทีเลยวะ
นีครับ
พี่ช่วยด้วยค่ะถูกโจรขโมยกระเป๋าค่ะ
เหตุเกิดบริเวณไหนครับ
ตรงแยกสะพานเขียวค่ะ
สะพานเขียวถูกต้องนะครับ
คือ มึงต้องถามเขาด้วยเหรอวะ ถ้าเกิดว่ากดมาก็ต้องรู้ว่าเสาไหนถูกปะก็ต้องรู้อยู่แล้วปะแล้วพอกดปุ๊บมันต้องขึ้นจออะไรเปล่าว่าอ๋อนี่มาจากเสาหมายเลข78สะพานเขียว
เดี๋ยวใจเย็นๆก่อนนะครับพอจะจำรูปร่างลักษณะของคนร้ายได้ไหมครับ
ผู้ชายนะคะใส่เสื้อยืดสีดำ กางเกงขาสั้นสีดำรองเท้าแตะสีดำแมสสีดำค่ะ ก็เสื้อยืดเขาอะค่ะ จะมีลายกราฟิกค่ะ
โอ้โห
คนร้ายใส่เสื้อสีดำลายกราฟิกกางเกงขาสั้น แมสสีดำรองเท้าแตะถูกต้องนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวไอ้ข้างหลังเนี่ย กับไอ้ข้างหน้าเนี่ยมันคือกล้องตัวเดียวกันถูกปะวะ แล้วจะ pop up ขึ้นมาทำไมวะหรือว่าต้องซูมหน้าอ๋อ
ทรัพย์สินมีอะไรสูญหายบ้างครับ
มีกระเป๋าสะพายผู้หญิงค่ะ สีดำค่ะ แล้วก็โทรศัพท์ iPhone เงินสด3,000ค่ะ
เฮ้ยคุณได้ยินเสียง reverb ป่ะแบบว่าทำสมจริงอยู่นะคือแบบว่าพอพูดปุ๊บกล้อง iPhone กันแล้วคุณจะได้ยินเสียงออก speaker อีกด้านหนึ่ง iPhone กันฮะไงไม่เก็บรายละเอียดนะเนี่ย production house ไหนเนี่ย
เป็นกระเป๋าสีดำ iPhone 1 เครื่องและเงินสด 3,000 นะครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> ลบอีก6นี่ ถามจริง ถามจริงระบบตรวจจับวัตถุต้องสงสัยกระเป๋างี้โอ้ของจริงเจอถุงพลาสติกวางปาบนะถุงลูกชิ้น นะอ่ะลองดู ผมอยากรู้จริงๆ
มีข้อมูลแจ้งในระบบครับว่ามีวัตถุต้องสงสัยตกอยู่ริมฟุตบาทด้านหลังของคุณนะครับ ยังไงลองเข้าไปตรวจสอบได้ไหมครับว่าเป็นของคุณหรือเปล่าครับ
โอ้ my god พบวัตถุต้องสงสัยให้ประชาชนไปยิบ very good very nice okay yes ถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างอื่นไม่ใช่กระเป๋าเขาแล้ว
ด้านหลังหนูเหรอคะ โอ้ยใช่ใช่ค่ะพี่
โอ้โอ้ใช่เลยกับพี่
พี่กระเป๋าหนูอีกใช่ไหมคะ พี่แต่มันไม่เหลืออะไรแล้วค่ะโทรศัพท์ก็หายเงินสดก็หายค่ะ
โอ้ใช่
ทราบครับเดี๋ยวผมจะส่งสายตรวจไปที่เสา SOS ที่คุณอยู่นะครับและจะรีบติดตามคนร้ายให้นะครับ
ค่ะ
ยังไงเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ค่ะพี่ต้องรีบมานะคะ
เจ้าหน้าที่วิทยุครับแจ้ง20ให้ไปพบผู้เสียหายบริเวณเสา SOS บริเวณสะพาน
นี่พี่รอเขาคุยกันเสร็จแล้วพี่ค่อยแจ้งเหรอวะ ถามจริง พี่ก็เขาคุยกันอยู่พี่ก็แจ้งเลย ว่าแบบเฮ้ย กระเป๋าคนกระเป๋าหายพอคุยปุ๊บเป็นเรื่องกระเป๋าปุ๊บเอ้ยพี่ทำงานเนี่ย serial อ่ะพี่ทำงานแบบเป็นทีละอันนะพี่ทำ parallel ดี
เขียว และแจ้งรถสายตรวจ ว่ามีเหตุวิ่งราวทรัพย์ลักษณะผู้ก่อเหตุ ใส่เสื้อสีดำลายกราฟิกกางเกงขาสั้นแมสสีดำรองเท้าแตะ
ทราบครับ
พี่ต้องรอฟังจริงเหรอวะเอาถ้าเกิดว่าเป็นมึงเป็นคนทำงานแล้วมึงแบบ ไอ้เรดิโอมึงแบบหูฟังมึง dispatch อะใช่ไหม ก็ผมไม่รู้นะก็น่าจะต่อเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้ามาฟังพร้อมกันเลยหรือเปล่าแล้วก็จดพร้อมกันเลยหรือเปล่าทำไมจะต้องมา relay ข้อมูลจากคนนึงไปที่คนนึงแล้วกลับไปอีกคนนึงไม่เข้าใจทำไมไม่ฟังซอสข้อมูลเดียวกันแล้วก็จดแล้วทีนี้ก็มาค่อยมาเช็คกันทีไม่รู้ว่ะเหี้ยโอ้ my god เออพี่ไม่คีย์เข้าระบบว่ะเออตอนฟังพี่ก็คีย์ไปดิแล้วพี่ก็กดตึ๊ดๆนี่ตามนี้เออพี่จะต้องใช้คำพูดทำไมอ่ะเวลาใช้คำพูดซ้ำซ้อนอ่ะส่งกันไปทอดๆอ่ะมันมี error อยู่แล้วอ่ะ
ลุมพินีแจ้งลุมพินี20ให้ไปว15ผู้เสียหาย
ไม่มันคือถึงแม้ว่าจะต้องรอคนสั่งก่อนพี่เตรียมข้อมูลไว้ก่อนไม่ได้หรออ๋อไม่ได้เพราะว่าเราไม่ทำอะไรที่มัน advance ใช่ แชทคือเราไม่ทำอะไรที่มัน advance เลยเรารอสั่งอย่างเดียวอ๋อนี่คือคง concept มันต้องมี
บริเวณเสา SOS สะพานเขียวรับแจ้งโดนกระชากกระเป๋าเป็นเหตุ121และแจ้งรถสายตรวจลุมพินีทุกคันให้เข้าจุด9สกัดจับจุดใดว10แจ้งให้สวนลุมทราบ
มาแล้ว <laughs> โอเคมึงเอากระเป๋าตังค์กับมือถือไปกูเอามอไซค์มึงแล้วกัน
ลักษณะของผู้ก่อเหตุใส่เสื้อสีดำลายกราฟิกกางเกงขาสั้นแมสสีดำรองเท้าแตะ สายใดว4ว10แจ้งให้สวนลุมทราบและว20แจ้งให้ลุมพินีทราบลุมพินีระบุ
อ๋อไม่เขากลับมาเอารถแหละถูกป่ะ เยอะ คือมาตรวจรถพอดีตามที่รายงานตอนแรกแล้วแบบว่าโอ้ได้ยินพอดีเลยว่าอ๋อนี่ผู้ต้องสงสัยอ่ะสบายแล้วกูรถกูบิน ไป <laughs> แล้วยังไงต่ออ่ะ โอ้ชีต
พี่ครับ ห้องน้ำไปทางไหนครับ ห้องน้ำทางนี้ ทางนี้เหรอครับ ครับ ขอบคุณครับ
ส่งไลน์มาใช่ป่ะแชทเมื่อกี้คือเสียงไลน์ถูกป่ะคือประเทศเรามันขับเคลื่อนด้วยไลน์ถูกป่ะ <laughs> ส่งไลน์จริงๆ แจ้งสมาชิกภาคีเครือข่ายขนาดนี้ ไหมล่ะโอ้ shit bro มีรถต้องสงสัยปรากฏในพื้นที่รับผิดชอบของสน.ลุมพินีลักษณะรถจักรยานยนต์ป้ายทะเบียนปึ๊บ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 อ๋อนี่คืออันนี้คือกรณีที่แบบรถต้องสงสัยใช่ป่ะก็คือถ้าเกิดว่าโจรทะเบียนมันไม่ขาดมันก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยโอเคท่านใดพบเห็นให้แจ้งโอเคโอเค กลุ่มไลน์ เยดโด มีกลุ่มไลน์เพื่อกลไกการมีส่วนร่วมของประชาชนนี่คือ Thailand 4.0 มีไลน์กลุ่มนะครับเพื่อคุยกับประชาชน Very good พี่เหงื่อแตกกันเลยเลย เฮ้ย ขอบคุณลูกเกอร์ครับ เฮ้ยเชดโด นี่เจ้าหน้าที่กลุ่มไลน์ ใช้ นี่อะไร iPad ว่ะ iPad Pro ว่ะ
รับแจ้งจากภาคีเครือข่ายค่ะ ตอนนี้แจ้งว่ามีผู้ต้องสงสัยวิ่งเข้าไปบริเวณสวนลุมพินีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แชทมึงพูดถูก continuity ไอสัตว์ continuity ต่ำนี่จอ iPhone มือเนี่ย iPhone แต่พี่รปภเขาไม่ได้ใช้ iPhone พี่รปภไม่ได้ใช้ iPhone จ้าจ้า แน่ชัดเลยชัดค่อยไข่ตาดีขอบคุณมาก
แจ้งว่ามีผู้ต้องสงสัยวิ่งเข้าไปบริเวณสวนลุมพินีค่ะ
มึงว่าเวลาเขาคุยกันเขาคุยกันอย่างนี้ไหมแชทของจริงก็พี่ป๋องมีเขาแจ้งไลน์มาเนี่ยเออลองส่งคนไปดูดิ แค่เนี้ยถูกป่ะ <laughs> มันจะต้องคุยอะไรกันแบบนี้ด้วยอ่ะ
ทราบเจ้าหน้าที่ตรวจสอบกล้อง CCTV ทุกตัวจับภาพล่าสุด ของผู้ก่อเหตุว่าอยู่บริเวณใดแล้วแจ้งให้สายตรวจติดตามด่วน
พี่อ่านอะไรวะเนี่ยผบ.เหตุการณ์เหรอผบ.เหตุการณ์
ทราบครับ
ผู้บัญชาการเหตุการณ์ Situation Director เย็ดโด
แจ้งให้สายตรวจติดตามด่วน
ทราบครับ ระบบ Face Recognition จับภาพผู้ต้องสงสัยได้ ตอนนี้กำลังเดินออกไปทางประตู 7 สวนลุมพินีครับ
ได้ไหมแชท Face Recognition ที่เราไม่เคยมีคนนี้ในระบบอยู่เลยนะ ไม่ได้นะแชท ไม่ได้เนอะกูก็ว่าไม่ได้ <laughs> คือแบบอยู่ดีๆแบบเอารูปหน้าเราหน้าเดียวเนี่ย เข้าไปแล้ว train ทันทีไม่รู้ดิพี่ไป train AI ตอนไหนอ่ะมันต้อง train นะ มันไม่ใช่ real time อะไรอย่างนี้ป่ะ ใส่แมสด้วยเออ
ตอนนี้กำลังเดินออกไปทางถนนราชดำริ มุ่งหน้าไปทางแยกราชประสงค์ครับ
Oh my god เห็นเป็น path อย่างนี้เลยเหรอวะ รู้ได้ไงอ่ะ พี่รู้ได้ไงเขาเดินจากตรงนี้มาตรงนี้ด้วยเส้นนี้ ข้อมูลพี่มีอยู่2จุดเองอ่ะ อันนี้พี่มโนขึ้นมาปะเนี่ย ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก เน่ <laughs> พี่วินมอไซค์ก็อยู่กลุ่มไลน์เหมือนกัน ไอ้เหี้ย Watch Dog <laughs> กูชอบมากเลย มึงดู อันเนี้ยเหมือนในซีรีส์เลยแบบไอ้เหี้ย สร้างกลไกวินจักรยานยนต์รปภให้รู้สึกเป็นเจ้าของพื้นที่ร่วมกัน แต่พี่แบบเอาเยอะอะ ทั้งแก๊งพี่เอาเยอะมากอะพี่อยู่ในกลุ่มไลน์แล้วพี่แบบสอดส่องแบบเหมือนพี่โดนจ้างแบบรัฐบาลกลางอะเหมือนพี่เป็นสายลับอะ แน่
จากระบบกล้องตรวจจับใบหน้าและระบบ tracking ติดตามคนร้ายข้อมูลยืนยันว่าผู้ต้องสงสัยที่ปรากฏในจอเป็นคนเดียวกันกับที่ก่อเหตุจริงแจ้งสายตรวจหากพบเห็นให้เข้าจับกุมได้ทันที
ทราบครับ
ฮะ พี่ต้องรอ confirm ขนาดนี้พี่ถึงแจ้งให้จับเหรอ โอ้โห พี่ถามจริงพี่ก็เรียกคือเห็นคนต้องสงสัยพี่ก็เรียกคุยเรียกถามก่อนไหม พี่จะโอ้โหแล้วคือก่อนหน้านี้คือพี่เรียกคุยไม่ได้เลยดิ
ลุมพินีแจ้งลุมพินี20และแจ้งรถสายตรวจลุมพินีทุกคันให้เข้าจุดเจ้าสกัดจับ
Oh my god พี่นั่งซูม Google Map เดี๋ยว No way this cannot be real is this real no way no way this real time ขนาดนี้เป็นไปไม่ได้ มา no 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 <laughs> พี่วินแม่งก็ตั้งใจถ่ายรูปจริงมึงเห็นปะ
เข้าจุดเจ้าสกัดจับ
มึง เห็นพี่วินที่ขอบเฟรมปะ CIA กูอะไอ้เหี้ยฮ่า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  โอ้มาแล้วว่ะ โอ้ my god พี่โจรวิ่งราวหรือเจสันบอร์น จังหวะนี้แหละ <laughs> จังหวะนี้แหละ พี่ กูไม่ว่าตำรวจไม่ว่ารปภเลย กูขำพี่วินอย่างเดียว พี่วินแม่งเล่นใหญ่กว่าตำรวจอีก
ระบบติดตามวิทยุสื่อสารมีนะเอาขึ้นแมปแต่ตำรวจในคลิปใช้อนาล็อก
มึงดูพี่วินน่ะ คนของสังคมอ่ะพี่วินนั่งเป็น CIA ถ่ายรูปแล้วแบบรอบล็อกด้วยอ่ะคือโอ้โห เออใจเย็นใจเย็น พี่วินไปไหนละอ๋อพี่วินยังถ่ายอยู่ อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงอันนี้สมจริงที่สุดคือพี่วินยังถ่ายอยู่ นี่คือศูนย์ คลิปวิดีโอแสดงการทำงานของศูนย์ปฏิบัติการ CZOC สน.ลุมพินี เป็นหนึ่งใน 15 สถานีตำรวจนำร่องในโครงการ SAM R Smart Safety Zone 4.0 สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เฮ้ย พี่ไม่มีใคร พูฟให้พี่เลยเหรอวะ
Easter egg ตอนรปภ.สวนลุมแจ้งนี่ตอน 12 สิงหานะครับ Time Traveling is real
จริงเหรอ อ๋อ ชัดเลย คือเขาส่งรูปมาด้วย Shit bro เขาส่งมาแต่เดือนที่แล้ว โอ้โห my god 12 สิงหา time travel ว่ะ เพราะว่าเหตุเกิด ในวันที่ 12 กันยาไอ้ หรือว่านี่มันคือเราสามารถระงับเหตุได้ มันยังไม่ Tenet อีกแล้วไอสัตว์ เหตุการณ์นี้มันยังไม่เกิดขึ้น เขารู้ก่อน เพราะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันที่ 12 กันยา จาก Data Reference ใน CCTV เราอะมันคือเนี่ย เหตุการณ์มันคือวันที่ 12 กันยา แต่ว่าไอ้ข่าวที่เขาส่งมาในไลน์อะรู้อยู่แล้ว ว่ามันคือมันจะเกิดขึ้น แต่เขาส่งมาตั้งแต่วันที่ 12 สิงหา Tenet ว่ะ เหตุการณ์นี้มันยังไม่เกิดขึ้น
วันที่เรานั้นเคยเอ่ยคำล่ำลา เป็นคำสัญญาย้ำเตือนความทรงจำ
มึงฟังกูร้อง วันที่ <laughs> ตัวแรกก็ไปไล่สัตว์